สวัสดีครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาศึกษาการแก้ปัญหาอาการท้องเสียในลูกสุกรระยะดูดนม การท้องเสียของลูกสุกรระยะดูดนมก็เป็นปัญหาที่เกษตรกรผู้เลี้ยงรายย่อยหรือรายใหญ่ทั่วไปประสบเจอกันอย่าง ต่อเนื่องนะครับ บางรายก็ถ้ารุนแรงมากสุกรก็อาจจะเสียชีวิตไป ถ้ารักษาได้ทันก็ อาจจะรอด แต่ สุกรที่รอดก็จะ แกนบ้างตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การตายอยู่ระดับหนึ่ง อาการท้องเสียของลูกสุกรระยะดูดนมเนี่ยจะเกิด ช่วงหลังคลอดราวๆห้าวันถึงสิบวัน อาการท้องเสียก็จะมีลักษณะ ถ่ายเหลวเป็นสีเหลืองครับ สีเหลือง สุกรอาจจะ มีอาการท้องเสียเพียงหนึ่งตัวหรือสองตัวภายในคอก นะครับ ซึ่งเราก็ควรจะรีบรักษา ส่วนวิธีการรักษา นะครับ ส่วนวิธีการรักษา เราก็จะรักษา ตาม อาการที่มันเกิด ก็คือ รักษาอาการท้องเสียในลูกสุกร และรักษาอาการมดลูกอักเสบ ของแม่ด้วย เนื่องจากว่าอาการท้องเสีย ในลูกสุกรเนี่ย ส่วนหนึ่งเกิดจากการติดเชื้อที่มีอยู่แล้วใน ในคอกนะ อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจาก อาการเต้านมอักเสบของแม่สุกร เราก็จะรักษาพร้อมๆกันนะครับ ยาหรือสารเคมีที่ใช้ในการรักษาของ ในโรค ท้องเสียในลูกสุกรก็ที่เราใช้ นะครับ ก็จะขอแนะนำอันดับแรกก็คือ ยาชื่อการค้าชื่อนี้ครับ แต่ชื่อตัวยาเขาคือ ซัลฟาบวกไตเมโทพิน นะครับ ซัลฟาบวกไตเมโทพินนะครับ ใช้อัตราส่วน หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสุกรสิบกิโล เช่นถ้าแม่สุกรน้ำหนักสองร้อยโลก็ใช้ยาตัวนี้ยี่สิบซีซีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ เด็กซ่าเมทาโซนครับ เด็กซ่าเมทาโซนเนี่ยเราฉีด ครั้งละสี่ซีซี นะครับ เด็กซ่าเมทาโซนฉีดครั้งละสี่ซีซี อีกชนิดหนึ่งก็คือออกซิโตซินครับ ที่เราเรียกว่ายาลมเบ่งนี่แหละครับ ฉีดครั้งละ สองถึงสามซีซี ทั้งหมดนี้ฉีดเข้ากล้ามฉีดเข้ากล้าม นะฮะ ถ้าจะให้ดีก็มีแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ แล้วก็สำลี สำลี เมื่อเราจะฉีดยาหมูทุกครั้งเนี่ยเราควรจะเช็ด ผิวหนังบริเวณที่จะฉีดด้วยแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ สารเคมีอีกอันหนึ่งก็คือ ปูนขาวครับ ปูนขาวที่เป็นยาฆ่าเชื้อที่ดีมากนะเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรก็ควรจะ มีไว้ใน ในโรงเรือนหรือในฟาร์ม วิธีการรักษา ก็โดยการใช้ปูนขาวนะครับ โรยบริเวณ บริเวณที่มี มูลสุกรที่ถ่ายท้องเสียไว้นะครับไม่ต้องโรยทั่วคอกนะครับโรยเฉพาะ ที่มี มูลสุกรที่ถ่ายนะครับ ที่ถ่ายท้องเสียไว้นะครับ นะ นะครับโรยไว้เลยนะครับ แล้วเราก็จะ ฉีดยาวันละครั้งหนึ่งวันละครั้ง สามสามชนิดนั้นนะครับฉีดยาวันละครั้ง ส่วนปูนขาวเราก็สามารถโรยได้ทั้งวันนะครับเช้ากลางวันเย็นหรือเช้าเย็นก็ได้นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เรารักษาในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ อาการท้องเสียของลูกสุกรจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงในแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเราติดตามพรุ่งนี้ต่อนะครับ